หมาตัวเดียวว่าติ
จ้า
เอาหมาตัวเดียวมันก็มีสี่ขา
มันก็มีสี่ขาก็เตียวว่า 404 เท่านั้นแหละ สามโตอีหละ
เจ้าฝันว่าหมามันเป็นหยัง
หมามันเขียนเลขนำทางดิ
โอ้ ฝันว่าหมามันเขียนเลขนำทาง
จ้า มันก็เอาตีนมันเขี่ยจังซี่
อ๋อ มันเอาตีนมันเขี่ยเลขจังซี่
จ้า
โอ้ เจ้าฝันจักมื้อละยาย
โอ้ย ฝันมื้อวานนี่ละวะ
ฝันมื้อวานนี่
จ้า
โอ้ ข้อยว่าแต่เจ้าเว้าเล่นๆ อยู่ ฝันอีหลีตินี่
บ่ได้เว้าเล่นเด้อ บ่แม่นเด็กน้อยคานดินเนาะ
บ่แม่นนอนหลายฝันหลายติ
โอ้ย นอนหลายได้แล้วก็บ่เคยฝันดอก เกิดมากำลังฝันอีหละ
ติ
แม่น
ข้อยไปเก็บเห็ดได้หลายหลายยาย
อีหล่าคือบ่ต้มมาให้แม่กินแหน่ ให้ยายกินแหน่
โอ้ ข้อย
เว้าผิดเว้าถูกมันอยู่ชาตินี้แหละ บ่มีแฮงโต
เอา เจ้ากินได้บ่ ข้อยแกงใส่หน่อไม้
โอ้ย เอาไปใส่เฮ็ดหยังจังซั่น
ข้อยก็ลืมคิดพ้อเจ้าแหม เดี๋ยวข้อยใส่ตู้เย็นไว้อยู่ เดี๋ยวข้อยจะเอามาให้กิน เดี๋ยวข้อยไปเก็บเห็ดปวกได้หลายหลายยาย บัดนี้
แม่นบ่
บัดนี้ข้อยก็เลยมาคิดฮอดความฝันที่เจ้าบอกให้ฟัง ข้อยก็เลยสิมาถามว่าเจ้าฝันนี่เจ้าฝันแม่นแม่นบ่
จ้า
เออ ฝัน
ผู้ใดบ่ซื้ออีหละทุ่มเลยเด้อ
ให้ข้อยทุ่มเลยนะ
จ้า
โอ้ย
บ่ต้องเอาโตละบาทเด้
เอาโตละจักบาท
เอาโตละพันเด้อ
ปาด
อ้าว
โตละพันเลยนะ
บ่ว่าแต่ปาดแหละ
มื้อนี้วันที่เท่าใดหือล่ะ มื้อนี้วันที่เท่าใด
บ่ฮู้แหละ
มื้อนี้วันที่เท่าใด วันที่ 8 บ่ 8 หรือ 9 ปาด อีกตั้งหลายมื้อ
มันบ่หลายมื้อดอก โตมีบ้านมีนานี่ ขายเลย ขายทุ่มเลย
ให้ข้อยขายบ้านขายนา
จ้า
ข้อยก็หมดตัว
บ่เบิดดอก บ่อึดดอกบ่อนอยู่ มันบ่เบิดดอกอีหล่า โตเชื่อเอื้อยนี่ คันบ่เชื่อนี่ อู้ย เดี๋ยวสิว่าแม่ใหญ่จ่อยบ่บอกน้องบอกนุ่ง บอกแต่หมาละวะ
เจ้าให้ข้อยขายบ้าน
จ้า
ขายที่
จ้า
เอา คันเกิดมันบ่ถืกมาแล้ว
คันบ่ถืกอีหล่าอึดหม่องอยู่บ่
ไปอยู่ไส
อยู่วัดละวะ
โอ้ย
เอ้า
สิพาข้อยไปอยู่วัด
จ้า
โอ้ บ่ไปอยู่เด้อ
คันถืกมาแล้วสินั่งฮ้อนอยู่สิได้ฮู้อยู่นี่โด
มั่นใจคักพี่น้อง
โอ้ย
ลาวฝันนะพี่น้อง ลาวฝัน ลาวว่าลาวฝันดีคัก ก็เลยสิมานั่งเว้ากับลาวว่า เอ้ย มันฝัน นอนหลายฝันหลายบ่ ซั่นดอก
บ่ได้นอนหลายฝันหลายเด้อ
ลาวบ่ค่อย ช่วงนี้ พักนี้ลาวบ่ค่อยสบายนะพี่น้อง ลาวบ่ค่อยสบาย บัดนี้ คลิปที่ว่าเห็นๆ อยู่นั่นคือเป็นคลิปที่ว่าโดนแล้วเนาะ บางอันก็เป็นคลิปใหม่ บางอันก็เป็นคลิปนานแล้วจั่งซี้ อยู่ในสต็อกจั่งซี้นะ บัดนี้ก็บ่อยากไปกวนลาวดอก ก็ไปยามลาวแหน่เป็นบางครั้งบางคราว บัดนี้ช่วงนี้ลาวเริ่มดีขึ้นแหน่ ก็เลยสิมาถามข่าวลาวนี่แหละ ลาวก็
จ้า
กินข้าวกินน้ำได้แหน่อยู่ หมอนัดก็ไปหาหมออยู่
จ้า
ไปอยู่ คิดฮอดหมู่เพื่อนบ่
โอ้ยหล่ะเอ้ยก็คิดสิเฮ็ดจังได๋แล้วคนบ่มีแฮงเนาะ
นั่นแหละตอนเฮาบอกว่า อย่าเฮ็ดหลายงาน อย่าเผาถ่านหลายควันเนี่ย คือเวลาเราเผาถ่านนะพี่น้อง เราสูบควัน สูบควัน สูบควันซุมื้อนั่ง เราเผาถ่านเนี่ยอยู่บ่เนี่ย ที่เคยถ่ายคลิปลงน่ะ เราเผาแล้วแทนที่เราจะไปนั่งพัก เราบ่ไปนั่งเด้ เรานั่งดมควัน ดมควันในเตาถ่านเราน่ะ นั่งค่อยๆโปะถ่านแบบย้านถ่านเรามันพังซี้นะ นั่งเฝ้าแล้วก็สูบควันซุมื้อซุมื้อ บัดนี้ผู้เฒ่านะ พอได้ควันเข้า สูบเข้าซุมื้อซุมื้อ มันก็กลายเป็นว่าปอดก็บ่ดีจั่งซี้นะ ปอดบ่ดี บัดนี้ตอนที่เรามีกำลังน่ะ เราเผาถ่านแล้ว แล้วก็เป๊กเช้าเป๊กแลง ยามน้ำสีแดงๆ เอิ้นว่าเหล้าดองยา เรา
ก็จั่งซั่นตั๊ว
เราได้เงินแหน่ เราก็เป๊กแหน่ แล้วก็ใช้แหน่ เงินที่เราได้นั่นนะ เฮาก็ห่วงลาว เฮาก็บอกได้ว่ายาย บ่ต้องเฮ็ดดอก บ่ต้องเฮ็ดดอก แต่ว่าด้วยความที่ว่าลาวคนขยันอยู่แล้ว แม่ใหญ่จ่อยนี่เห็นว่าจ่อยจั่งซี้ ลาวขยัน ลาวแฮงหลายเนาะพี่น้อง ลาวแฮงหลาย บัดนี้ พอเป็นมาแล้วพี่น้อง คือคนบ่ค่อยเจ็บบ่ค่อยป่วยนะ พอเป็นมาก็คือแบบปึ๊บไปเลยจั่งซี้นะ เมื่อยไปเลย แฮงล้า แฮงหดถดถอยไปเลยจั่งซี้นะ บัดทีนี้ก็สิไปลอยบักม่วงหลวงพ่อก็บ่ได้เด้บัดนี้เนาะ
ว่าสิไปของหลวงพ่อแล้ว มันไปบ่ได้เนาะ
ไปลอยหา สิไปลอยบักม่วงก็บ่ได้
จ้า
เอา ข้อยถามอีหลีแหน่ ความฝันเจ้า สมมุติว่าข้อยทุ่มเด้อ สมมุติว่าข้อยทุ่มนี่ สมมุติว่าออกอีหลีแหน่
คันออกอีหลีอีหล่าก็อย่าลืมพี่ว่า
โอ้ ข้อยบ่ลืมดอก รับรองข้อยบ่ลืม
คันลืมก็ โอ้ย
เจ้าอยากได้หยัง เอา สมมุติว่าข้อยได้
โอ้ย บ่อยากได้หยังดอก ได้แต่เงินมาซื้อหมากเขียวซ้อนแหละ
เอา ขึ้นเงินหมากเขียวก็ให้ดุอยู่
เอา มันบ่ฮู้เบิดดอก
สมมุติว่าข้อยได้ สมมุติว่าข้อยถืกเนาะ ถืก 40 เจ้าเนาะ ถืกอย่างหลายเลยจั่งซี้เนาะ
จ้ะ
เจ้าอยากได้หยังเอา
อีหล่าก็ออกรถไถให้เอื้อยวะ
รถไถ
รถชักก็อยู่แล้ววะ
อย่าบอกว่าจะเอารถไถไปอยู่ฟืนอีกเด้อ
บ่อยู่ดอก รถขี่แล้ววะ
รถไถไว้นี่แหม่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คันว่าได้รางวัลใหญ่ เพิ่นจะเอารถไถเพิ่นนะ คันผู้ใดถืกนำลาวก็มาซื้อรถไถลาวจักคันแหน่เด้อพี่น้อง
เออ
เนาะ
จ้ะ
คันไทบ้านลาวถืกนำเนาะ โตเดียวแต่บ่มีโตอื่น
บ่มีโตอื่นดอก คันโตอื่นก็เอา 16 แล้ววะ
อ๋อ คันโตอื่น 16
จ้า
ป๊าด มาแต่ไสเนาะบัดนี้ 16 นี่เนาะ
เอา
คันบ่ถืกเด้ คันบ่ถืกเขา
โอ้ย บ่ถืกก็
เดี๋ยว คันบ่ถืกคันเขามาถามหาแม่ใหญ่จ่อยนี่จะไปหลบอยู่ไสเอา
โอ้ย ในพุ้นแล้ว อยู่ในฮูปูพุ้นละวะ
โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวย้าย
โอ้ย หม่อง แดด
พี่น้อง เว้ย แดดออกไปย้าย เปลี่ยนหม่องนั่งพี่น้อง เปลี่ยนโลเคชั่นเนาะ พอดีว่าแดดมันฮ้อน พาเรานั่งตากแดดก็เลยฟ้าวย้ายหม่องเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราบอบบาง <laughs> เดี๋ยวนี้บอบบาง ถืกแดดบ่ได้แม่นติยาย
จ้า
แต่ก่อนนี่ตากแดดเบิดมื้อก็บ่เป็นหยัง ไปหาฟืนนี่ เฮามาหานะพี่น้อง สิบอกให้ฟังเด้อ เวลาเฮามาหาเพิ่นเนาะ บ่ค่อยพ้อเด้โดนๆสิพ้อเพิ่นเทื่อหนึ่ง อันลาวก็สิไปป่าแหน่ไปนั่นไปนี่แหน่ลาวสิหลบเฮาเลยเด้หลบเฮาแบบว่าเฮามากวนเวลาทำมาหากินเพิ่นประมาณนี้นะพี่น้องเออนั่นล่ะเพราะว่าเวลาคันเราถ้าเผาถ่านนี่คือสิกวนบ่ได้เลยนอกจากว่าเราสิเผาแล้วมื้อใดเราพักถึงสิถ่ายคลิปกับเราได้จั่งซี้แม่นบ่
จ้ะ
บัดนี้บ่อยากขายบักม่วงอีกติบัดนี้
โอ้ล่ะเอ้ยสิดับแนวเบิดแล้วแล้ว
สิดับแนวหมดแล้ว
จ้า
แฮงย่างก็บ่มี
แฮงย่างก็บ่มี
เออ
คือยายจ่อยนั่นแหละ
หมดแฮงย่างหมดอีหยังพี่น้องหมดหน้าเราโทรมๆมึงแหน่หน้าเราโทรมหลายเดี๋ยวคันออกอีหลีเนาะยายจ่อยเนาะ
จ้า
คันออกต้นนั้นอีหลีนะ
โอ้ยคันลืมยายจ่อยก็โอ้ย
บ่ลืมเลยบ่ลืมเลยคันออกอีหลีเนี่ย แต่ว่าก็สิบ่ทุ่มหลายปานนั้นดอกเพราะว่าหมดหลายหมดอันนี้แล้วนะบ่คิดฮอดผู้บ่าวแหน่ติ
โอ้ยบ่คิดมันดอกแต่เขายังบ่คิดฮอดแม่ยายจ่อยเนาะ
เออผู้บ่าวเราอยู่คนละหม้องน่ะพี่น้องแบบว่าอั่นผู้บ่าวเราที่เคยถ่ายคลิปนั่นล่ะโดนๆสิมาหากันทีหนึ่งเวลามาเราก็จะเอาบักอ่อนหน่อไม้แหน่เอานั่นเอานี่แหน่มาให้เพิ่นสินะมาก็บ่ได้อยู่นำกันเด้อันเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันนะพี่น้องมาแล้วก็เอาของมาให้คุยกันนั่งกินข้าวนำกัน แล้วก็กลับบ้านไผบ้านมันติยาย
จ้า
กลับบ้านไผบ้านมันบัดนี้ ต่างคนต่างอยู่เดือน2เดือน3เดือนพ้อกันเทื่อหนึ่งคือจั่งเพลงเพิ่นร้องล่ะโดนๆพ้อกันเทื่อหนึ่งนั่นล่ะคือจั่งเพลงนั่นน่ะล่ะคันเราแข็งแรงดีเชื่อบ่พี่น้องเราสิร้องเพลงให้เราฟังเลยเดะนี่เราสิบ่นั่งอยู่จั่งซี้เราสิร้องเพลงเดี๋ยวก็เพลงนั่นเดี๋ยวก็เพลงนี่ให้แต่ว่าหันหน้ายายจ่อยร้องเพลงแหน่ปัดเลยถ้าแน่บ่บอกก็ร้องบ่หยุดบ่หยุดก็บ่หยุดเด้ความที่เราคือว่าคาแรกเตอร์ของเรานี่คือการแสดงของเรานี่ หายห่วงเลยพี่น้องบ่ต้องบอกบทอิหยังมันไหลลื่นไปเองเลยจั่งซี้นะแต่ละบทบาทเนาะเห็นเพิ่นหิ้วกระต่ายเห็นหยังก็คือได้เป็นคลิปไปเลยจั่งซี้นะบ่คือนางเอกคนอื่นเนาะจั่งยายหูหรือว่ายายวึงนี่ก็ต้องบอกบทได้ถึงได้ยายวึงนี่เทสแล้วเทสอีกยายหูคือกันเนาะเทสเทสจนว่าเมื่อยยายหู แต่ว่าคนผู้นี้นี่บ่ถึง3นาทีเราบอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บไหลเพิ่นไหลลื่นเลยจั่งซี้นะเพิ่นเป็นนางเอกคนแรกของแม่ใหญ่หน่อยเด้นี่นี่คือนางเอกคนแรกของแม่ใหญ่หน่อยเพราะว่า เริ่มจากเฮ็ดคลิปตอนแรกเนาะเริ่มจากเฮ็ดคลิปตอนแรกในทางเพจเนาะพี่น้องเฮ็ดทางเพจบัดนี้ไอ้คือว่าตอนแรกเลยเนาะยายจ่อยเนาะ
จ้า
ตอนแรกข่อยย่างมาข่อยจำได้คือตอนนั้นข่อยก็บ่ฮู้จักวิธีการเฮ็ดคลิปบ่ฮู้จักข่อยก็เฮ็ดไปสเปะสปะตามธรรมดาข่อยนั่นล่ะเนาะข่อยก็ย่างถือกล้องไปถือกล้องไปบัดนี้ไปเบิ่งเขาเจ้าตำสาดไปเบิ่งเห็นยายหูตำสาดอยู่ตำสาดอยู่บัดนี้ก็ไอ้ ข่อยก็เลยไปถ่ายยายหูตำสาดเด้บัดนี้ยายหูก็กำลังถ่ายทำยายหูนี่ล่ะ กำลังถามว่ายายหูจะตำสาดได้มื้อจักผืนหยัง กำลังถ่ายจั่งซี้เนาะ ตอนนั้นบ่ทันได้เฮ็ดช่องยูทูบนะ แล้วบัดนี้แม่ใหญ่นี่ลาวถือน้ำแข็งมา ลาวถือน้ำแข็งย่างมา ลาวฟ้อนเต๊อะฟ้อนเตินมาแบบว่า ฟ้อนมาแต่ไกลเลยว่าซั่นดอก แฮงเฮาเห็นเพิ่นฟ้อนมาก็เลยหันกล้องไปใส่เพิ่น พี่น้องเอ้ย บัดนี้แฮงเห็นกล้องเฮา แฮงเห็นกล้องเฮา แฮงถืกใจเพิ่นพี่น้อง ฟ้อนใส่กล้องอยู่ซั่นล่ะ ลาวซื้ออันน้ำแข็งว่าสิมาให้ผู้บ่าวลาวกินอันน้ำเย็นๆนั่นล่ะ บัดนี้ความที่ว่าลาวก็เป๊กมาหลายนะ ลาวเป๊กมาหลาย บัดนี้ลาวเห็นข่อยลาวก็ฟ้อนใส่ข่อย พอฟ้อนแล้ว บัดนี้ข่อยก็เลยว่ายาย ให้ข่อยถ่ายเจ้าแหน่ได้บ่ สิถ่ายหยัง มา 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 เอื้อยสิเว้าให้ฟังพุ้นนะ แต่คือข่อยกับเพิ่นก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วเนาะ แต่ก็บ่ได้สนิทชิดเชื้อกันปานนั้นนะ แต่ก็เห็นกันดูจั่งซี้นะ แต่ว่ามื้อนั้นพอถามว่าถ่ายแหน่ได้บ่พี่น้อง เพิ่นทิ้งถุงน้ำแข็งได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็นั่งเว้า นั่งเว้าชีวิตของเพิ่นน่ะพี่น้อง นั่งเว้าไปนำ แล้วหัวไปนำ แบบชีวิตเพิ่นน่ะบ่โศกเศร้าดอก เพิ่นหัวเนาะ เชื่อบ่น้ำแข็งที่ซื้อมานี่จักบาท มัน 10 บาทเด้
จ้า
ละลายหมด ซื้อน้ำแข็งมามื้อนั้นละลายหมดพี่น้องเอ้ย บ่ได้กลับฮอดบ้านยังว่า บัดนี้ผู้บ่าวก็คอยกินน้ำแข็งเนาะ จนว่าค่ำน่ะพี่น้อง จนว่าแบบนั่ง ข่อยนั่งเว้ากับเพิ่น บัดนี้ก็เลย นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นจากการที่ว่าให้เพิ่นมาเฮ็ดคลิปนำข่อยเนาะ บัดนี้ ตอนนั้นปีแรกที่เฮ็ดเพจเนาะ คือว่าแม่ใหญ่น้อยน่ะ คือเฮ็ดแบบงูๆ ปลาๆ เฮ็ดแบบ เฮ็ดไปมั่วซั่วไปจั่งซี้นะ ก็เลยแบบเฮ็ดให้เพจของแม่ใหญ่น้อยน่ะ คือบ่ผ่าน บ่ผ่านว่าซั่นเถาะ แต่เพิ่นนี่ล้มลุกคลุกคลานมากับแม่ใหญ่น้อยเด้อ พาไปไสก็ไป พาไปท่ง ไปท่า ไปไฮ่ ไปนา ไปงมอันกะปูเป็นหยัง เพิ่นไปได้หมดเด้พี่น้อง ไปได้หมดอีหลีตอนนั้นนะ แล้วเพิ่นขยันเฮ็ดคลิปมาก ปีแรกนะเพิ่นขยันเฮ็ดคลิปมาก แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายว่ามันบ่ผ่านเนาะ แต่ว่าบัดนี้แม่ใหญ่น้อยก็เลยได้มาเฮ็ดเพจใหม่เนาะ ได้มาเฮ็ดเพจใหม่ บัดนี้ก็เลยได้กว่าสิผ่านได้เนาะ ก็ตอนนี้ก็ผ่านแล้วแหละ แต่ว่าก็บ่ค่อยโอเคปานใดเนาะ ก็เลยเปลี่ยนมาเฮ็ดช่องยูทูบนี่ล่ะ นั่นแหละพี่น้อง ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ที่ติดตามแม่ใหญ่น้อย ติดตามแม่ใหญ่จ่อยเนาะ อันช่วงนี้ลาวก็บ่ค่อยมีแฮงเนาะ แม่ใหญ่น้อยก็เลยแบบ อันมานั่งเว้ากับเพิ่นได้ส่ำนี้ แล้วก็ถ่ายคลิปก็ถ่ายได้นิดๆ หน่อยๆ ว่าลาวก็ย่างขายของ ย่างหยังไกลก็บ่ได้จั่งซี้นะ ฟ้าวหายไวๆ เด้อ
จ้า
กินหลายๆ
โอ้
โอ้ มีหยังฝากถึงพี่น้องแหน่
โอ้ย บ่มีหยังฝากแล้ว ลืมเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกหลานเหลน เอาเลย ทุ่มเลย ย้อนบ่มีแฮงเว้าแหละ
ลาวบ่ค่อยมีแฮงเว้าแล้วพี่น้อง แต่แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า